อ่ะ อ่ะ
เฮ้ยเบอร์สองวิ่งอยู่ เบอร์สองวิ่งอยู่เบอร์สองวิ่งอยู่ เบอร์สองวิ่งอยู่ <laughs> กูว่าไปรับเบอร์สองหน่อยไหมรู้สึกเขาจะวิ่งไกลเหลือเกิน
เออไปไปไป
<laughs>
โหแล้วยูซี่แม่งโคตรน้อย
ไปถึงเพื่อนยิงรถระเบิดเรียบร้อยเรียบร้อย
ก็ลองดู ถือซะว่า เป็นการไถ่โทษ <laughs> ที่เราทิ้งเขา <laughs> ไอ้เหี้ยมันยิงจริงๆด้วยไอ้สัตว์เอ้ยมึงอย่าอยู่เลย มึงอย่าอยู่เลยเหี้ยมึงอย่าอยู่เลย มึงอย่าอยู่เลย มึงอย่าอยู่เลย มึงรถกูมึงอย่าอยู่เลย มึงตายมึงตายบอกเลยมึงตาย มึงตายแน่นอน อุ้ยโดนตัวเอง บังอาจยิงรถกูกันเหรอมึงตายแน่มึงตายแน่มึงตายแน่ นี่แน่ โอ้มเฮ้ยชิบหายระเบิดหมดว่ะ ชิบหายยาไม่มี
วงวงอ่ะเออเอายาเปล่า
อยากได้ระเบิด
เออ
อยากได้ระเบิด อ้าวทำไมเริ่มมันลดอ่ะ รถมันระเบิดเหรอ
เออแล้วระเบิด
แจ๋วสวยเพื่อน <laughs> Welcome to Thailand <laughs> เฮ้ยมันพันยาพันยา พันยาพันยา
ไม่รู้
<laughs> ไปยืนเต้นใส่หน้ามัน
เฮ้ยมันมีปืนเปล่าวะ
หมี มันมันพันยาอยู่เนี่ย <laughs> ยิงล้อ เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันขึ้นรถ
เฮ้ยไปดิไปดิ ไอ้พระ ยิงล้อไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยมาขึ้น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 
ไปขึ้นคันเดียวกันไป เอาดิไปขับเร็วๆขับเร็วเลย
มึงดูด้วยนะ
ขับขับเร็วๆไม่ให้มันโดดลงอะ มันยิงล้อตัวเองไม่ได้เว้ย
มึงดูด้วย ไอ้เอิร์ธมึงดูด้วยนะว่ามันมันกำระเบิดเมื่อไรบอกกูทีนะ
เฮ้ยหาหาหาบ้านอยากได้อยากได้ระเบิดจังเลย airdrop เหรอ เฮ้ย airdrop จะไป airdrop เหรอ ถามจริง
กูว่ามีคนนะขับเลยขับเลยขับเลย โรงเรียนนะมึงไอ้ท็อปแล้วเออเรียบร้อยเฮ้ยได้อยู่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 มันโดดลงมาแล้ว
เอ้ยมันโดดไอ้สัตว์
I need a weapon.
เออช่างมันไปเหอะไปเหอะเราไปเหอะทิ้งมันไปนี่แหละยังไง airdrop มันก็ไม่มีระเบิดเข้าโรงเรียนเลยเข้าโรงเรียน
เฮ้ย
กูปากูปา
ตกใจหมด
กูปาไฟใส่มัน แล้วไม่โดนเหรอเอาโดนโดนหน่อยนึง
เอาเหลือสามตัวเลยนะข้างหน้า เออ
เร็วสิโว้ยเติมยาเร็ว น็อก ชาร์จแม่งเอ้ย ไหนวะ
เฮ้ยเหลือตัวเดียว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 เออตัวเดียว ตัวเดียว นี่นี่นี่อยู่นี่เออ
สวยสวยสวย ไอ้เหี้ยเล่นอย่างนี้ได้แชมป์เฉยเลยอะไรวะ ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย
Marked a location.
โหไอ้ดอกอะไรเยอะแยะวะเนี่ย รถมา
เฮ้ยมีรถมา
<laughs> มาคนเดียวเหรอวะ
หน้าอะไรนะ
Marked a location.
ข้างล่างเลยข้างล่าง ระวังระวัง ระวังมันมาแล้ว
ไม่ต้องเล่นไอ้ซาด
แอบมาละ
ไม่ต้องเล่นไอ้ซาด บุตรถอยมาได้ป่ะบุตร
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยได้ตัวหนึ่งเฉยเลย
ระวังมันอยู่ตรงนี้
สวยบุตร กำลังไปช่วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะมีตัวนึงมีตัวนึง
มันอ้อมมาขวาอ้อมมาขวา ไม่ใช่วะ
เฮ้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ไปไหนเฮ้ยไปไหน เติมเลือดก่อนได้ไหมอ่ะ มันอยู่ในห้องเก็บของนี่แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันอยู่ตรงรั้ว
เติมเลือดแป๊บเติมเลือดแป๊บ เออ
<laughs> นั่งนิ่งเฉย
กูออกไปลองนอกนะ
มาไม่อยู่ดูกูได้แชมป์ก่อนเหรอ เอาเหี้ย
มาแล้ว
ดูด้วยดูด้วย มันจะเล่นกับใครไอ้หนู เหี้ยของจริง
ถึงว่า
อ่าไม่น่าถึงอาจจะต้องวิ่งหน่อย อาจต้องออกแรงวิ่งสักหน่อย
เดี๋ยวลงตรงนี้
โอเค อ้าวเฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วย
อะไร ทำไม
ช่วยด้วย
ไหนวะ
อยู่เออมันหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้แม่งติดต้นไม้แม่งเอ้ย
ติดเหรอ
ไม่มีเลยว่ะน้ำมัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยสองทางไอ้ท็อประวังไม่เห็นมึงนะ ตาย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  มันเขามันเขามึงไอ้ท็อปมันเขามึง
เนี่ยเห็นไหม แล้วกูบอกแล้ว
นี่ใครวะ
เออไหนอะไอ้คูณสามนะ
นี่ไง มันเขาวุ่นระวัง อืมหยอดหยอดไปนัดสองนัดหยอดไปนัดสองนัด ทำเลนี้ไม่ดีว่ะย้ายก่อน
โอ้ มันนอนยิงเลยอะ
หยอดไปนัดสองนัด โดนมั่งไม่โดนมั่ง แต่ส่วนใหญ่จะไม่โดน อุ้ยโดนโดนโดนสะดุ้งดีมึงสะดุ้งดีมึง รู้จักรู้จักไหม วี เอส เอส เนี่ยรู้จักเปล่า เฮ้ย
เหี้ยโดนลม
กูว่าถอยไปเข้าวงเนี่ยวะ เก็บบอตี้โชว์กูหน่อย เดี๋ยวมันต้องมาเก็บของมึงเชื่อกูดิ มันต้องมาเก็บของเฮ้ยมันปล่อยเพื่อนเพื่อนมันไว้คนหนึ่งว่ะใช่ไหม
เออ เห็นแล้ว
ระเบิดยับเลย
เดี๋ยวนะมันมาทำเพี้ยสองตัว มาทำเพี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเนียนเนียนอยู่เนียนอยู่เนียนอยู่ เนียนเนียนมันไม่เห็นมันไม่เห็น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
รู้ไม่รู้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> แล้วมึงไม่ยิงมันวะมึงจะรอให้มันยิงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
กำลังจะกดยิงเลยเหี้ย
ไอ้สัตว์เด้อ